ซื้อของเข้าบ้านทีหนึ่งหมดไปกี่บาทที่เอาเข้าตู้เย็นเนี่ยเดี๋ยวดูมาถึงก็จัดน้ำผลไม้ก่อนครับนี่ฮะบีบีจะคอยเข็นให้แม่บุ๊กจะเป็นคนเล็งพอได้เสร็จปุ๊บนี่ดูก่อนดูเสร็จปุ๊บเอ๊ะเอาข้างในดี <laughs> อ่ะมาปุ๊บบีบีก็จะมารับครับนี่ไปอีกแล้วสองแพ็ค
ป๊าป๊ารอจ่ายนะ
ป้าจ่ายอีกแล้วเหรอ
ใช่ป๊าต้องจ่ายไปเลย
<laughs> ไปแล้วเวลาถูกใจก็หยิบขึ้นมาดูก่อนเอ๊ะจะเอากี่แพ็คอ่ะปรึกษาลูกหนึ่งแพ็คเรียบร้อยครับนมกล้วยมาถึงตู้ผักฮะทุกคนแล้วดูแม่ลูกเขาใส่ชุดสีเดียวกันเป๊ะท่ายงท่ายืนรองเท้าแตะได้เสร็จปุ๊บส่งให้ลูกบีบีจะเป็นคนเรียงนะฮะทุกคนไม่เรียบร้อยไม่ได้วางไม่ได้ครับต้องเป็นระเบียบเป๊ะ เอ๊ไม่สวยไม่สวยไม่สวยหยิบใหม่ เอ๊ะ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 ไม่เป็นระเบียบได้แม่มาจริงๆนะคนเนี้ยโอ้โหต้องวางให้เป๊ะอ่าเสร็จปุ๊บไปต่อครับมาแวะโซนถั่วก่อนจะซื้อนะเขาจะชิมก่อน ชิมแล้วเรียบร้อยอร่อยไหม อ่ะเอาเลยครับอร่อยปุ๊บเอาเลยโอ้แล้วสองถุงสามถุงด้วยนะอ่าบีบีเขาจะเป็นคนจัดนะฮะอ่าไประเบียบหรือยัง <laughs> อ่าเรียบร้อยไประเบียบไปครับนี่ดูท่าเข็นนี่นี่เป็นไงท่าเข็นเขา นี่ <laughs> เอาแล้วถึงตาเขาเลือกเองแล้วตอนนี้แต่เขาเลือกเขาจะถามแม่เขาก่อน
มาม่าอันนี้ดีไหม
ดูวันหมดอายุเป็นด้วยนะไม่ได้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 ต้องเอาข้างในได้เสร็จปุ๊บเป็นระเบียบจ้ะเวลาหยิบขึ้นมานะทุกคนต้องใช้เวลาประมาณหนึ่งนาทีกว่าจะเอาเข้ารถเข็นน่ะได้แล้วได้แล้วหาที่วางนี่อ่าต้องเป็นระเบียบ นี่มีดูวันหมดอายุเองด้วยนะ อ่าปรึกษาแล้วเก็บเสร็จปุ๊บส่งให้ลูกลูกก็จะใส่ในตะกร้าเสร็จเรียบร้อยไปจ้าเผลอแป๊บเดียวไปนู่นแล้วผลไม้นี่จะนานนิดนึงฮะเดี๋ยวบีบีตามมาสมทบมาแล้วนี่ไงพูดถึงมาเลยปุ๊บแบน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 ได้แล้วนี่ไงอ่ะเสร็จแล้วดูก้นดูหัวดูท้ายดูดูทุกอย่างอ่ะ <laughs> อ่ะอ่าบีบีบอกว่าลงไม่ได้ต้องจัดเองครับองุ่นไซมัสกัสสวยมากมาม่ากินได้กี่วัน วันเดียวหมดจ้ะโอ้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เขาจะจัดเองครับมาม่าเขาไม่ให้จัด โอ้เสียใจเสียใจ เออไม่ได้ไม่ได้รถเขาเต็มครับเดี๋ยวรถมันเละอ่ะไปคิดตังค์สวัสดีครับมาปิดท้ายด้วยผลไม้ที่ลดราคาในวันนี้เราจะมาดูว่านั่นเป็นสับปะรดระหว่างรอก็จะมีการเต้นบัลเล่โชว์นะฮะนี่ไงอุ้ยลูกก็ส่งให้แม่แม่ก็จะไปวาง เขาจัดเองเขาก็จะรื้อเองนะไม่ให้ใครยุ่งนะพี่บี เป็นไง นี่ทีละชิ้นทีละชิ้นไม่มีบ่นสักคำ โอ้โหเป็นลังก็ยกได้จ้ายอดในวันนี้ก็ สามพัน กว่าบาทนะครับ <laughs>